กราบสวัสดีทุกคนครับ เรากลับมาพบกับ Grainwind Incident เจ็ดสิบเจ็ด เกมนี้ผมเล่นเป็นครั้งที่ สาม แล้วนี่คือคลิปที่ สาม และจะเป็นคลิปสุดท้ายเพราะว่าเกมนี้มี สาม ฉากจบ เราเล่นไปแล้ว สอง ฉากจบด้วยกัน ฉากจบแรก ในคลิปแรกก็คือการที่เราดูเทปจนจบ แล้วเราก็กลับมาอยู่ในบ้านของเรา ปรากฏว่าผีมันออกมาจากเทปแล้วมาฆ่าเรา กลายเป็นว่าเราหายไปเลยตำรวจก็หาไม่เจอ ฉากจบที่สองที่พี่นัทเล่นไปก็คือ เราถูกสังเวย ถูกสังเวยในโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงงาน เป็นลัทธิ เรารู้แล้วว่านี่มีลัทธิแน่ๆ ลัทธิบูชาผู้หญิงที่ตายในโรงงาน มีผู้หญิงเสียชีวิต แล้วมีคนไปบูชาศพ ไปบูชาวิญญาณของเธอ ทำให้ต้องเกิดการสังเวยชีวิตมนุษย์มากมาย มีคนหายไปมากมายในบริเวณนั้นนะครับ ทีนี้ฉากจบที่สามเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่ไขข้อข้องใจทุกอย่างว่าสรุปแล้วเราจะถอนคำสาปนี้ได้หรือเปล่า งั้นเรามาลองครับ หาให้เจอครับ ฉากจบแรกที่ผมได้มาคือการที่ผมวิ่งลงไปถึงชั้นล่างสุด ฉากจบที่สองที่ผมได้มาคือการที่ผมวิ่งขึ้นข้างบนดาดฟ้า ฉากจบที่สามน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโรงงาน หลังจากที่เราเจอวงเวทแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกัน อย่าลืมนะครับ นี่เก็บตกให้ดูทุกที่เลย คือมันมีมันมีมันมีชั้นล่างตั้งแต่แรกมีหนังสือพิมพ์ที่ระบุข่าวไปแล้วว่าโรงงานถูกฟ้องจาก สภาพของคนงานที่ทำงานที่นี่แบบว่าสุขภาพแย่มาก พร้อมทั้งการรักษาความปลอดภัยที่ห่วยแตก ก็เลยโดนฟ้อง ห้า ล้านนะครับ โรงงานนี้โดนฟ้องไป ห้า ล้าน ซี อี โอ ก็เลยผูกคอตายที่ดาดฟ้า ประกอบกับมีหญิงสาวตกไปตายในถังเก็บข้าวสารขนาดใหญ่ เป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า เสียชีวิต มีผู้ชายผูกคอตาย มีคนตกลงมาคอหักในลิฟต์ คือมันก็มีคนตายเยอะมากนะที่โรงงานแห่งนี้นะ ความลับหรือว่าจุดเชื่อมต่อที่จะเป็นทางแยกไปทางจบได้ผมคิดว่าต้องต้องเกิดขึ้นหลังจากที่เราขึ้นไปข้างบนแล้วทำให้เกิดวงเวทแล้วนะครับ แต่ผมจะสงสัยกับห้องพวกนี้เนี่ยไอ้พวกนี้อาจจะเป็นฉากจบที่สามหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวต้องรอดู จะพยายามหาให้เจอนะครับ จะพยายามไม่ตกหล่น อันนี้เป็นห้องที่ทางเชื่อมลงไปข้างล่าง ผมเคยตกไปตายทีนึงด้วยในคลิปแรก แต่มันมันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือคลิปแรกอะผมวิ่งลงมาด้วยความเร็วไงผมไม่ได้ตรวจเช็คอะไรมาก ก็เลยอาจจะพลาดบางอย่างไป อ่าอันนี้ข่าวว่ามีคนตกมาตายในลิฟต์ในช่องลิฟต์ ว่าไปนั่น มีขวดหล่นลงมาจากฝ้า บนฝ้าไม่มีอะไรแต่มีขวดหล่นลงมาได้อ่า ตามนั้น ในขณะเดียวกัน มันต้องมีบางชั้นที่ผมแบบข้ามไป ชั้นเนี้ยมีทางปีน เฮ้ยเหี้ย มีเสียงคนโดดตึกตาย ตกลงมาตายอีกแล้วครับ เหี้ยตกใจหมดเลย ขึ้นมาเจอหน้าชิบหาย อันนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันจะเป็นทางเชื่อมขึ้นไปดาดฟ้า มันไม่มีห้อง ระหว่างชั้นแล้ว เอ๊ะมีห้องนึงมีห้องนึง เฮ้ย เอ้ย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  รอบนี้เจอว่ะ ปกติผมหาต้นเสียงไม่เจอรอบนี้เจอแล้วครับ โดนแน่กู Lust ครับ lust แปลว่า ความ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงๆให้เข้าใจทุกคนก็คือความเงี่ยน แปลว่าผู้หญิงคนนี้ถูกฆ่าเพราะว่ามีการเล่นชู้เล่นความเสน่หาหรือเปล่าครับ อาจจะถูกผู้จัดการโรงงานเนี้ย หรือคนในโรงงานเนี้ยข่มขืนหรือเปล่า หรือล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าครับ ถึงกับ ทำให้เธอต้องโดนฆ่าปิดปากหรือโดดลงไปฆ่าตัวตายในถังเก็บข้าวสารหรือเปล่าครับ เพราะเนี่ย ซี อี โอ มันผูกคอตายอยู่ตรงนี้ไง เราก็แกะเชือกให้ไม่ได้นะครับ หนักหน่วง หนักหน่วง ผมไม่ได้สังเกตคำ เชี่ย คือผมไม่ได้สังเกตคำนี้เลยในสองคลิปที่แล้วผมไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ เราไม่เคยมาที่ห้องนี้ก่อนที่จะขึ้นไปดาดฟ้าครับ ก็เลยไม่รู้ว่า มีบางอย่างซ่อนอยู่ด้วย ห้องนี้ก็จะมีเอกสารที่บอกเกี่ยวกับหญิงสาวที่เสียชีวิต แล้วก็มีคนฝันแปลกๆไง คนในละแวกนี้ฝันแปลกๆ น่าจะเป็นจากเหตุการณ์ที่มีลัทธิบูชา ผู้หญิงคนเมื่อกี้ บูชาวิญญาณน้องอ่ะ ไม่ควรนะ ไม่ควรหาทำนะครับ คนตายแล้วก็ปล่อยให้ตายนะครับ อย่า อย่าไปยื้อเขาไว้ในโลกนี้อีก เอาล่ะ ทีนี้ปัญหาคือตรงนี้ครับ เฮ้ย โอ้โห ไอเสียงเครื่องจักรนี่มันเป็นเสียง ของเครื่องจักรที่ตึกนี้ป่ะ หรือไม่ใช่ครับ มันมีสองตึกไง แล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นถังข้าวที่มีคนตกไปตาย ก็คือน้องผู้หญิง ลงมาดูอีกรอบ double check เช็คให้หมด เราจะพยายามไม่พลาด อะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ข้างล่างนี่มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะครับ มุดออกก็ไม่ได้ อันนี้เคยเช็คแล้ว เพราะฉะนั้นก็ กลับขึ้นไป รอบนี้เราต้องเลือกเส้นทางที่ต่าง เสียงเหี้ยวะเนี่ย เราต้องเลือกเส้นทางที่ต่างจากสองครั้งแรกนะครับ จะได้ เลี้ยวไปเจอ เวอื่น บ้างนะครับ หนังสือพิมพ์ เกี่ยวกับโรงงานนี้ซึ่งเราเคยอ่านไปหมดแล้ว ผมจะพยายามเดินดูรอบๆด้วยนะครับ ว่ามันมีทางลง ผมเคยเจอทางลง ไปแล้วทั้งสองทางในสองคลิปที่ผ่านมา แล้วก็เจอศพผูกคอตายตรงนี้ อันนี้เหมือนเดิม ห้องนี้ก็มีทางลงเหมือนกัน คือมันมี ถังเก็บข้าวอยู่สองถังนี่เห็นไหม ลงมาแล้วก็ไม่เจออะไร เออ หรือว่าเราต้องลงมาตอนหลังจากที่วงเวทมันเปิดแล้ววะ เป็นไปได้นะครับ ผมไม่เคยลงมาหลังจากนั้น ตามเก็บเอกสารให้ครบทุกฉบับ พอครบแล้วก็ต้องลงไปสำรวจ มันจะมีทางลงอยู่เดี๋ยวกันนะ นี่ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วต้องระวังหล่นนะ เนี่ยเกือบหล่นนี่เกือบตายแล้วกู หลายคนไม่ได้สังเกตแต่ว่ามันจะมีทางเดิน เชื่อม ตอนนี้โรงงานเปิดแล้วนะครับ เฮ้ย ทางเชื่อมมันหายไปไหนวะ What ปีนขึ้นข้างบนครับ กลับขึ้นมาตอนนี้น่าจะ เทียนน่าจะติดแล้ว เล่นกี่ทีก็ยังไม่คุ้นบรรยากาศ ติดแล้วครับ คือเนี่ยแหละ ลัทธิบางอย่างมันบูชาวิญญาณแล้วก็ มาทำพิธีกรรมกันในโรงงานนี้ด้วย แล้วก็มีโบสถ์ใกล้ๆบริเวณนี้ก็เจอกัน เราเราลงไปข้างล่างอีกรอบ ยังไม่เคยลงไปหลังจากที่เทียนติดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนไปไหม ไม่มีนะ <sighs> จะมาอะไรบ่อยๆวะเนี่ย น้อง ถังข้าวนี้ลงไปดูดิ นี่ไงหญิงสาวอายุยี่สิบห้าถูกพบอยู่ใต้ถังข้าวขนาดใหญ่คอหักทันทีหลังจากที่ตกลงมาตายก็คือคนเมื่อกี้ตกลงมาแถวเนี้ย โอ้ยตายแล้ว คราวนี้ขากลับเนี่ยมันจะเครื่องยนต์มันจะติด ถ้าเราขึ้นเนี่ยจะเป็นฉากจบ อีกฉากหนึ่งซึ่งเราเคยเจอไปแล้ว ผมจะลองเลือกไม่ขึ้น แต่จะลองหาอะไรบางอย่างในตึกนี้ดูนะครับ นั่นน่ะ เย้ย ครั้งที่แล้วผมไม่ได้แวะนะครับ คือผมกลัวผมก็วิ่งเลยฮะ เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องไปจากที่นี่แล้วแต่ว่ารอบนี้เพื่อหาฉากจบสุดท้ายครับ รอบนั้นก็ตกลงไปตาย ไม่ได้ดูให้ดี แต่รอบนี้จะแวะครับ โอ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เย้ หนักอึ้ง ทำยังไงถึงจะได้ฉากจบหนึ่งวะ นี่มันจะถึงชั้นล่างสุดแล้วเนี่ย นี่ไง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าอันนี้คือออกไปจะเป็นฉากจบที่เราออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้แต่ถ้าเรายอมขึ้นไปสังเวยตัวเองอีกรอบนึงอะ หรือว่าต้องเข้าลิฟต์วะ จะมีทางไหนให้เรา ไปเจอฉากจบอื่นนี่หรือเปล่าครับ หาทางเข้าลิฟต์ด้วยเฮีย ลองลงไปในลิฟต์ดูครับ ไม่มีอะไร ขึ้นไปบนสุดอะไปหา ซี อี โอ ดิ เฮ้ย โอ้ย เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันเหมือนฉากจบที่แล้วอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้ออกไม่ได้นี่คือเราโดนบูชายัญในโบสถ์แล้วเนี่ย คาใจสุดๆ ทำยังไงดีครับเนี่ยให้เรา รอดพ้นจากวิกฤต ตอนนี้ทริกเกอร์วงเวทแล้วนะครับ โอ้โห น้องเขาเดินผ่านไปเลยอะ ทีนี้หรือว่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า เราต้องทำลายพิธีกรรมอะไรแถวนี้ปะวะ เพื่อตามหาฉากจบที่เหลือ จุดที่น้องเขาตกไปตายจริงๆอ่ะ เราต้องหามันวะ เนี่ย มันมีทางลงอีกทางเว้ย ทางเดินม่านหมอก เฮ้ยเฮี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 ยโอ้ยนี่ไงน้องตก แม่ง จะหาฉากจบอีกฉากหนึ่ง ได้ยังไงกันนะ หรือต้องหาอะไรสักอย่างมาวางที่วงเวทนี่เหรอ มันมีสองวง ทำยังไงวะ ถึงจะได้ฉากจบที่สาม กรีด คือถ้าขึ้นน่ะมันก็เคยขึ้นแล้ว ลองตั้งใจหาดูอีกรอบเลยนะครับ ลั่นมากๆอุ้ยโอ้โห คุณพี่ ซี อี โอ เข้าลิฟต์ก็ไม่มีอะไร เฮ้ยนี่อะไร งั้นต้องลองแบบว่ากลับเข้าไปในบ้านอีกรอบป่ะ มันมีสวิตช์หรือปลั๊กไฟหรือคัทเอาท์อะไรวะเฮีย ปิดไฟในโรงงานนี้อะไรเงี้ย ตึกจะถล่มแล้ว ต้องออกไปจากที่นี่ครับ แล้วมันก็กลับมาที่บ้านแล้วจะอีกฉากจบหนึ่งได้ยังไงครับ ทำยังไงดีอะทุกคน มีช่องให้ปีนลงระหว่างลิฟต์กับหนังสือพิมพ์เหรอครับมีช่องปีนลงด้วยเหรอ มันไม่ได้มีแต่ปีนขึ้นเหรอถ้าใช่เนี่ยจะเป็นทางสว่างของการอัดคลิปครั้งนี้ เลยก็ได้จากน้องทาราลมถึงกับต้องสมัคร member เข้ามาเพื่อบอกสิ่งนี้จริงๆแล้วเป็นการตลาดของพี่นัทให้คนดูทนไม่ไหวเพื่อสมัครเข้ามาแล้วพิมพ์คอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณนะครับถ้ามีช่องลิฟต์ให้ลงได้ก็คือจะเป็นทางใหม่เลยเพราะเราไม่เคยคลานลงไปจากจากรูนี้ได้นะครับ ไหนวะ เฮ้ยจริงด้วยว่ะ เอ๊ะ เราจะได้เจอกับศพ นะสิ มึงมันลงมาทำไมเนี่ยมันตันสนิทเลยอะ ไม่รู้อะแต่ว่าอาจจะเป็นหนทางในรอบนี้ได้ครับ เป็นไปได้ครับ เอาวะ เรารีบไป trigger กันดูแต่ว่าช่องลิฟต์ข้างล่างนั้นไม่มีอะไรนะครับในในก่อนที่แบบว่าจะเปิดวงเวทคราวนี้แหละที่เราวิ่งวนอยู่ในนี้มานานอาจจะได้เจอกับสิ่งที่เรียกว่าฉากจบที่สามก็ได้สิ่งที่คาใจเรามาร้อยกว่าปี มีช่องข้างล่างลิฟต์ครับ คือ ก็อย่างว่าเรายังเจอศพไม่ครบเราเจอศพ ซี อี โอ บนดาดฟ้าเจอศพน้องที่โดดไปในถังข้าวเจอศพคนผูกคอตายที่ตึก แต่ศพคนที่ตายในลิฟต์ที่เราอ่านข่าวตอนแรกเรายังไม่เจอ มันก็ต้องเกิดขึ้นในลิฟต์นี่แหละวะ สิ่งนี้ทำให้เราได้เจอกับฉากจบที่สามหรือเปล่านี่คือเป็นความหวังสุดท้ายนะแสงสุดท้ายของพี่แล้ว เพราะว่าเราสำรวจโรงงานนี้ทั่วมากแล้วจริงๆครับเหลือแค่รูลิฟต์นั่นน่ะ มา ฉากจบที่สามจงมา เราต้องไปที่ช่องชาร์ปวิ่งลงไปวิ่ง ข้ามดาว ข้างล่างนั่น ฉากจบที่สาม ไฟไหม้ ไม่นะ ได้แล้วดิ Secret Ending ฉากจบที่สามครับ มันมาแล้วครับกับ ความหลอน เรื่องราวก็คือว่า มี ชายคนหนึ่งที่พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆกับโรงงานนะครับ สังเกตเห็นควันบางอย่างลอยขโมงมากลิ่นเหมือนกับหมูไหม้ก็คือกลิ่นเนื้อไหม้นั่นแหละครับยังไงก็ตามครับรถพยาบาลแล้วก็นักดับเพลิงรวมทั้งตำรวจก็ได้มาถึงโรงงาน Grainwind แห่งนี้แต่ว่าทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วครับมีร่างของคนคนหนึ่งถูกพบว่าเป็นศพในสภาพที่ไม่สามารถจะระบุตัวตนได้ว่าเป็นใครคือแบบว่าไหม้ไปหมดแล้วอยู่ใต้ช่องลิฟต์คนคนนั้นพยายามที่จะเข้าไปถ่ายแล้วก็บันทึกภาพต่างๆในการสำรวจโรงงานนะครับซึ่งเป็นโรงงานที่ถูกทิ้งร้างมานานแล้วหนังสือพิมพ์เก่าๆที่ถูกค้นพบได้จากที่นั่นก็ได้บ่งบอกว่ามีคนงานหลายคนตายในสถานที่แห่งนี้ในลักษณะคล้ายๆกันเลยผู้ชายคนนั้นตกลงมายังช่องลิฟต์แล้วก็ถูกเผาทั้งเป็นเหมือนกันครับคือเราตายในสภาพเดียวกับคนคนงานที่ทำงานที่นี่เลยยังไม่รู้ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้ยังไงแต่เทปก็ได้ถูกบันทึกแล้วก็ถูกส่งไปให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วเทปที่เราอัดไว้อะนะหลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนแล้วก็พนักงานดับเพลิงในการสืบหาต้นตอของการเกิดเพลิงไหม้ต่อไปและตึกนี้ก็จะถูกทำลายในเดือนต่อมานะครับ เพราะว่า ถูกประกาศว่าเป็นอันตรายต่อสาธารณะอย่างมาก นี่คือฉากจบสุดท้าย Secret Ending ซึ่งสมเป็น Secret จริงๆ คือถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นว่าสามารถปีนลงไปในรูเล็กๆ นั่นได้ด้วยนะครับ จบเรียบร้อยสำหรับการตามหาเรื่องราวทั้งหมดในเกมนี้ ดูเหมือนว่าเราจะได้ตายในหลาย ๆ รูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นคำสาปมากันหมดเลยนะทั้งโรงงาน หรือได้เจอกับผีน้องผู้หญิง โดยเฉพาะ และก็สุดท้ายคือเจอคนที่ตายในช่องลิฟต์ แล้วก็โดนทำให้กลายเป็นศพในสภาพเดียวกันเลยครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับโปรเจกต์นี้นะครับ ได้ตามหาความลับไปด้วยกัน ได้สำรวจไปด้วยกันเหมือนเราไปล่าท้าผีด้วยกันเลย ขอบคุณนะครับ น้องทลาลมด้วยนะครับ ที่สมัคร member เข้ามาเพื่อบอกว่ามันต้องไปทางนี้ ไม่งั้นพี่นัทก็คงจะเดินวนอยู่อีกร้อยปี กราบที่หน้าตัก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ